สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของอาการทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ทำไมเราจะต้องทำความสะอาดแผงนะครับแล้วจะต้องอทำยังไงเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเรามา เริ่มดูกันนะครับ ก็คือ แผงโซลาร์เซลล์นะครับอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยของผมใช้หนึ่งแผงเนี่ย สูบน้ำขึ้นถังนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการทำการเกษตรเนี่ย หรือแผงโซลาร์เซลล์จะกี่แผงก็ช่างนะครับจะอยู่ในสถานะไหนก็ช่างนะครับเมื่อใช้ไปสักพักหนึ่งจะมีจะมีฝุ่นมีดินนะครับ เนี่ย ขึ้นมา ขึ้นมาอยู่ที่แผงนะครับเยอะแยะเลยนะครับมีดินมีฝุ่น ซึ่งมันทำให้กระแสไฟฟ้านะครับมันมันผลิตกระแสไฟฟ้าได้ไม่ดีนะครับ
เต็มที่
ไม่เต็มที่ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเมื่อแผงมันเปื้อนมันสกปรกนะครับเราก็ควรจะต้องอ่า
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดนะครับผมทีนี้น่ะ แล้วบางทีนะครับ อันนี้จำลองนะครับว่าบางทีกิ่งไม้เนี่ย กิ่งไม้มันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แค่นิดเดียวนะครับแค่นิดเดียวเนี่ย มันก็จะทำให้การผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ย drop ลงไปได้เยอะเลยนะฮะเพราะว่าเพราะว่ามันยังไงโป้มันค่อมเซลล์มันใช่ไหม
มันคร่อมเซลล์มันผลิตกระแสไฟฟ้าไอ้ไอ้ตรงนั้นน่ะคือมันไหลผ่านไม่ได้ไปเลยนะ
มัน
ไฟมันน่ะ
แม้ว่าไม่ว่านิดเดียวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เอ่อบางคนไม่รู้นะครับว่าการที่มันมีเงานะครับของใบไม้หรือว่า ฝุ่นอะไรพวกนี้พาดผ่านนะมันทำให้การผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ย drop ลงไปเยอะเลยนะครับ อ่า ทำไมเราต้องทำ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าเดินได้ดี
เดินได้ดี
ฮะเดินได้ดี
เดินได้เต็มที่
เดินได้เต็มที่
ใช่
การทำความสะอาดแผงต้องทำตอนประมาณกี่โมงครับ
ช่วง ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีอ่ะช่วงเช้าจะดีกว่า
ช่วงเช้าเขาบอกว่าการทำความสะอาดแผงนี่คือช่วงเช้า
ช่วงที่ ใช่
เพราะว่าอากาศมันยังไม่ร้อนนะครับเวลาเราทำมันก็จะง่ายถ้าทำกลางวันนี่แดดมันร้อนเนาะ
อากาศยังไม่ร้อน แดดร้อนแล้วก็อ่ากระจกเวลามันร้อนๆแล้วมันโดนน้ำเนี่ยมันจะมันแตกมันจะเปราะ
มันร้อน มันอาจจะแตกหรืออะไรได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่ก็ยังไม่เจอแตกเท่าไหร่นะ
มันก็ล้างได้นั่นแหละแต่ว่ามัน
มันอาจจะล้างยากมันร้อนเนาะ
แต่ถ้า ล้างยากร้อนร้อนจัดเลยนะลวกลวกมือเลยนะ
อ่าควรควรจะทำประมาณช่วงเช้าๆนะครับ
ช่วงหกโมงเจ็ดโมงประมาณเนี้ยแดดกำลังเนี่ย
อ่าถ้าถ้าทำตอนค่ำเหรอได้ไหม
ตอนค่ำก็ได้นะแต่ว่าเวลาที่เราล้างแล้วเนี่ยมัน มันอาจจะเกิดความชื้นเพราะว่าเราล้างเสร็จเนี่ยมันไม่มีแดดใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าถ้าเราล้างตอนกลางคืนมันก็ล้างได้แต่ว่าพอล้างตอนกลางคืนแล้วมันชื้นเนาะมันมีน้ำน้ำสะสมอยู่
มันชื้น ใช่
แต่ความเป็นจริงมันก็โดนหมอกโดนอะไรนะ
ก็ได้นั่นแหละ
แต่นี่ในตำรานะเขาบอกมานะครับ
ได้เหมือนกัน
ก็เขาบอกว่าถ้าเวลาที่เหมาะสมเนี่ยน่าจะประมาณช่วงเช้านะครับล้างง่ายแล้วก็ อ่า ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ใช่
แล้ววิธีล้างล่ะครับใช้ผ้าเช็ด
วิธีล้างก็ฉีดน้ำแล้วก็เอาผ้าเช็ดผ้าสะอาดเช็ดผ้าที่ที่
น้ำฉีด อืม
ที่มันไม่ทำให้กระจกเป็นเป็นรอยอ่ะ
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับว่าที่เราใช้แผงด้านหลังนะครับสูบน้ำขึ้นเนี่ยมันมันสูบน้ำได้ ที่ประมาณกี่ลิตรต่อนาทีนะครับเพื่อที่จะได้อ่าเขาเรียกอะไรนะ test ง่ายๆเนาะ
เทสดู
ว่าระหว่างที่เรายังไม่ทำความสะอาดนะครับข้างหลังเนี่ยแล้วมีกิ่งไม้บังเนี่ยน้ำมันวิ่งเท่าไหร่แล้วตอนที่เราทำความสะอาดเสร็จเนี่ยน้ำมันจะได้กี่ลิตรต่อนาทีเนาะ
ครับ
ซึ่งเวลาตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายหนึ่งนะครับ
บ่ายหนึ่ง
ตรงนี้นะครับก็คือเขาเรียกอะไรนะโฟโฟ
โฟมิเตอร์
flow meter นะครับถ้าเห็นตัวเลข มันเห็นไหมโป้บอกดิว่าเท่าไหร่นะ
ตอนนี้มันอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ลิตรต่อนาที
เลขบรรทัดด้านล่างนะครับสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดลิตรต่อนาทีนะครับ ผมบังแสงให้แล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือเนี่ยน้ำมันไหลลงมาอย่างนี้ครับ นี่น้ำแรงนะครับ
น้ำแรงอยู่
เออ แล้วก็ทำแบบง่ายๆนะครับ test แบบง่ายๆนะครับก็สูบน้ำจาก ในบ่อขึ้นมาสูงประมาณ น่าจะสามเมตรนะครับจากบ่อท่อท่อหนึ่งนิ้วประมาณสามเมตรใช้ปั๊มจุ่มตัวละพันกว่าบาทเนาะปั๊มตัวนี้เป็น
ตัวนี้ตัวละพันตัวนี้เป็นแปรงถ่าน
เป็นแปลงถ่านนะครับ
ที่ใช้
เออ ตัวที่เรามา test วันนี้นะก็คือตอนนี้สี่สิบเจ็ดลิตรนะครับ
อันนี้ตอนตอนที่มีเงาบังอยู่
นะครับแผงนั้นก็ใช้แผงเดียวนะครับตอนที่มีเงาบังอยู่ดังนั้นเดี๋ยวเราจะทำการทดลองทำความสะอาดแผงแล้วก็เอาเงาบังออกนะครับปลายโป้ลงไปทำความสะอาดแผงหน่อย แล้วเราจะมาดูว่าน้ำเนี่ยมันไหล เพิ่มขึ้นไหมนะครับสี่สิบเจ็ดลิตรนะฮะพูดง่ายๆคือจริงๆมีคีบแอมก็สามารถ
วัดได้
วัดได้แต่เราไม่ได้เอามา เราเอาที่ผลลัพธ์เลยนะครับว่าถ้าเราทำความสะอาดแผงแล้ว มันจะสูบน้ำได้เร็วขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับ อึ๊บ ลงมาข้างล่างแล้วนะฮะ ก็คือ การทำความสะอาดแผงนะครับ ไหนมีผ้าชุบน้ำไหม ไม่ควรเอาพวก พวกที่มันเป็นขูดๆนะโป้เนาะ
ใช่
ไม่ไม่เอาพวกที่มันเอาผ้านิ่มๆหน่อย เออนิ่มไหม
ผ้านิ่ม
อืม จริงๆเอาน้ำฉีดใส่ก็ได้เด้ แต่ว่าเราไม่มีเครื่องฉีดน้ำเนาะ เราใช้แค่ถังนี้ไป มันไม่สูง
จริงๆไม่ควรล้างตอนกลางวันเนาะอันนี้
แต่ก็ทำให้ดูก่อนแล้วกัน
อันนี้บอกไว้ก่อน
มันควรล้างตอนเช้าแต่ล้างกลางวันก็ล้างได้นะ แต่แค่มันร้อนเฉย เออราดน้ำก่อน มันจะมีดินมีฝุ่นนะครับ เอาผ้าถูดิมา เอาผ้าเช็ดๆหน่อย เออ ก็ล้างธรรมดาแหละเนาะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรเรียกอะไรวะแบบ
ก็
ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ
ใช่
คลิปนี้ต้องการบอกให้เกษตรกรนะครับ รายย่อยเนาะพวกที่ทำเล็กๆอ่ะพวกที่ไม่รู้จริงๆอ่ะทำความสะอาดแผงบ้างนะครับเพราะว่ามันมีผลต่อการไหลของน้ำมากๆเลย โอ้น้ำล้นถังแล้วหรือเปล่าเนี่ย น้ำแรงๆขึ้นเลยว่ะ <laughs> กระจุยกระจาย เดี๋ยวค่อยขึ้นไปปิด เดี๋ยวขอสับเบเกอร์ลงก่อน นี่ตรงนี้ด้วยถูนี่นี่ตรงนี้เห็นไหมนี่มันเปื้อนๆ เอาเอาแบบ ดินออกให้หมด เปิดน้ำมาอีกก็
ปิดตรงนั้นให้หน่อย
เออเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน
โอ้
ไอ้ว่าว่ามาบิดวาล์วตรงนี้หน่อยว่า แม่งโคตรแข็งเลย พอดีบิดมือเดียวไม่ได้ อืม
อันนั้นมันแข็ง
ไอ้ดูทั้งบนนี้มันเตลิดออกน้ำกระเด็นปีนขึ้นไปดู เออพอ นี่ขนาดปั๊มธรรมดานะเนี่ย ตัวละพันกว่าบาทเดี๋ยวเราลองปั๊มตัวนี้ให้ดู ปั๊มสีดำ ตอนนี้วิ่งแรง แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้ดูก่อนไหม ยังยังเช็ดไม่เสร็จนะครับถ้าเราถูไม่หมดเนี่ยมันก็จะมีคราบดินอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ดินเต็มเลย ทางที่ดีอาทิตย์ละครั้งหรือตอนที่มันเปื้อนก็ควรทำความสะอาดเลยเนาะ แล้วถ้ามีกิ่งไม้บังก็พยายามมาออกนะครับ เห็นไหมว่าถ้าได้ยินเสียงข้างหลังนะครับ พอเราบังบัง อะไรนิดนึงเนี่ยปั๊มทำงานเบาเลยเนาะ ตรงนู้นด้วยโป้ หาผ้ามาช่วยกันเช็ดเร็วๆ
อ่ะทำไม
บางคนก็ใช้เป็นไม้ถูพื้นเนาะ
ได้ไม้ถูพื้นก็ได้
แต่แต่ก็กลัวมันอย่าให้เหล็กมันโดนเนาะ
ได้
อย่าให้กระจกมันเป็นรอย ไม้ถูพื้นง่ายๆนะถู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 เลยง่ายดี ฝั่งนี้ด้วยโป้ฝั่งนู้นด้วยนู่นข้างบนนะ ใสแล้วเริ่มสะอาดขึ้นแล้ว ใช้แค่น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าล้าง โอ้ใส
ถ้าจะให้ดีเราใช้สไลด์ได้ไหม
ฮะ
เราใช้สไลด์ได้ไหม
โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วแหละอย่าไปสร้างความยุ่งยากเลย เอาแค่นี้แหละ นู่นเนี่ยตรงปลายๆนิดนึงไปเดี๋ยวจะลองขึ้นไปเทสแล้วว่ามันวิ่งเพิ่มขึ้นไหม เออนะมุมๆอ่ะเออ สวย โอเคนะครับก็ล้างประมาณอย่างนี้แหละพยายามถูเช็ดให้มันใสสะอาด ไฟฟ้าเดี๋ยวมันก็จะผลิตได้มากขึ้น ทีนี้เรารอรอมันแป๊บหนึ่ง อืมกิ่งมงกิ่งไม้ทีนี้เราก็เทสลองแบบ นะครับเราลองเอากิ่งไม้หลบแล้วนะครับแค่นิดเดียวก็มีผลนะครับบอกไว้ก่อน เรากิ่งไม้หลบละ ตอนนี้ไม่มีไม่มีอะไรบังนะครับ แดดยังเท่าเดิมวันนี้แดดดีเนาะไม่มีอะไรลด ไปเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดู ว่าน้ำมันจะเพิ่มขึ้นไหม อ่านี่นะครับก็ หลังจากล้างแผงเสร็จแล้วนะครับเราก็มาต่อปั๊มน้ำโอ้โห เกือบกระเด็นตก น้ำก็จะประมาณนี้นะครับก็พุ่งแรงอยู่เดี๋ยวอยู่กับที่เฉยๆก่อน เป็นปั๊มจุ่มเนาะ
ใช่เป็นปั๊มจุ่ม
ปั๊มจุ่มตัวธรรมดา ใช้แผงหนึ่งแผงนะครับตรงนี้ นู่นนะครับที่ล้างทำความสะอาดแล้วมันจะแรงๆขึ้นหน่อยไม่รู้จะมองเห็นไหมวะมันเงาวะประมาณกี่ลิตรครับอ่านให้ฟังหน่อย
ตัวนี้อยู่ที่ห้าห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดนะ
ห้าสิบห้าห้าสิบหกประมาณนี้ครับอยู่ประมาณนี้
มองไม่ค่อยเห็นวะ
เนาะ
ประมาณห้าสิบหกลิตรต่อ
ประมาณนี้ ต่อนาทีนาที
ต่อนาที
นาที จากเมื่อกี้อยู่ที่สี่สิบสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดขึ้นขึ้นประมาณสัก
สี่สิบแปด
ขึ้นประมาณสัก เกือบสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมวะ
ได้อยู่นะ
ขึ้นเกือบสิบลิตรต่อนาทีเนาะ
ใช่
ถ้าห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดใช่ไหมห้าสิบเจ็ดลิตรต่อนาทีมันตกชั่วโมงหนึ่งกี่ลิตรวะ หก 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 สาม หกก็เกือบ สองพัน ลิตรสามพันลิตรเลยนะครับ
ใช่
ก็นี่ครับความแรงน้ำนะฮะ น้ำที่สูบเป็นน้ำคลองนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับแหล่งน้ำ แหล่งเดียวที่เป็นไฟฟ้าไอแหล่งพลังงานแหล่งเดียวก็คือแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงนะครับแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ใช่ไหมตัวที่เราใช้
ใช่สามร้อยสี่สิบวัตต์กับปั๊มปั๊มร้อยห้าสิบวัตต์
โมโน ปั๊มร้อยห้าสิบ
ไอ้สามร้อย สามร้อยห้าสิบวัตต์
ปั๊มสามร้อยห้าสิบวัตต์
แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์
ถ้าเราสูบน้ำขนาดนี้เข้าถังพันลิตรก็ใช้เวลาแค่ประมาณ
ประมาณ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่านาทีอ่ะใช่ประมาณนั้นแหละ
อ่าโอเค เอาเป็นว่าเรายังไม่ได้พูดถึงปั๊มมากนะครับคลิปนี้ก็คือ
การทำความสะอาดแผง
แม่งเริ่มไปรั่วหลุดไปเรื่อยเลยเราจะพูดถึงการทำความสะอาดแผงแค่อยากจะบอกว่า
ครับ
ถ้าสักวันหนึ่งปั๊มน้ำรู้สึกว่ามันทำงานเบาลง
ใช่สูบน้ำไม่ทันได้น้อยลง
สูบน้ำได้น้อยลง อ่าหลายคนเนี่ยเฮ้ยแต่ก่อนมันสูบได้ ครึ่งชั่วโมงก็เต็ม
อ่าพอหลังๆ
ยี่สิบนาทีก็เต็มหลังๆมาทำไมมัน
หลังๆมาเกือบชั่วโมงนึงเต็มถัง
เดี๋ยวชั่วโมงเต็ม
เนี้ยเราก็ดูแผงก่อนเลยว่าแผงแผงนะมีเงาไหม
อืม เราก็ดูแผง
หรือว่าอ่ามีฝุ่นเกาะเถอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อ่า อ่าเราจะไปเช็คที่แผงนะครับว่ามีฝุ่น
ใช่
มีดินมีผงอะไรอยู่บนแผงไหมมีกิ่งไม้กิ่งอะไรไหมก็ให้ไปทำความสะอาดแผงแล้วก็เอากิ่งไม้เอาสิ่งสกปรกออก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
น้ำก็จะแรงนะครับประมาณนี้
น้ำก็จะแรงขึ้น
นี่เลยเราก็จะสามารถใช้ทำเกษตรทับรดต้นไม้ได้
วาลอง วาลองเอากิ่งไม้ขึ้นมาดูหน่อยว่ามันจะลดลงไหม
เดี๋ยวลองเอากิ่งไม้ขึ้นมา
เอากิ่งไม้ขึ้นมา เนี่ย
เบาลงเลย
วาลงเลยเนี่ย
ให้ให้ให้ดูกิ่งไม้นะกิ่งไม้แค่นิดเดียวนะนะ อันเนี้ยเนี่ย นี่นะ
อ่า
เดี๋ยวเอาเอาใหม่นะเดี๋ยวคอยดูนะวา มันถ่ายดีมูลกันเอาวาลองเอาออกดิเอ้ยเอาเอาเอาออกเอาออก โอ้พอเอาออกปุ๊บดีดขึ้น มันใบนึงอ่ะอีกใบนึงอ่ะมีสองใบ
เนี่ยดีขึ้นไปไกลเลย
เออ ดีดขึ้นไปไกลเลยทีนี้ลองเอาลงดิลองเอาลงไปลองเอาใส่คืน แห่แห่ไว้นะเออน่ะ เห็นได้ชัดเลยนะว่าพอเอากิ่งไม้เนี่ยนิดเดียวใส่น้ำมันเบาลงเลย
ใช่
นี่นะกิ่งไม้แค่กิ่งไผ่แค่สองกิ่งเองนั่นน่ะ เงามีนิดเดียวนะพาดผ่านก็ ก็ทำให้
ก็ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง
ความแรงน้ำลดลง เอาลองลองออกดิ
ไฟที่ผลิตได้
ลองออกนะเดี๋ยวกล้องอยู่เฉยๆก่อน หน่วยพุ่ง
อีกอันนึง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 เออ
พุ่งขึ้นเยอะเลย พุ่งขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
สรุปก็คือ มันทำให้ปั๊มน้ำได้ได้ไฟที่ดีขึ้นแล้วก็น้ำเราก็จะสูบได้แรงขึ้นนะ
ได้ไฟที่ดีขึ้น สูบได้แรงขึ้นได้เยอะขึ้น ก็คือเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด
อืม เออให้มันปั๊มทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนที่ไม่เคยทำความสะอาดแผงเลยเพราะว่าบางคนซื้อมาบอกว่า <laughs> ไม่รู้ว่าต้องทำความสะอาดแผง
ใช่
เออ
ทำไมมันจำเป็นด้วยเหรออะไรประมาณนี้เนาะ
อืมแล้วทำไมมันอยู่ดีๆปั๊มน้ำมันทำงานได้เบาลง
ใช่ครับ
มีกิ่งมงกิ่งไม้นิดเดียวก็ทำให้ปั๊มเบาลงเลย
ครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เรื่องการทำความสะอาดแผงจำเป็นนะครับจำเป็นมากๆเลย
ครับ
โอเคเอาบ๊ายบายหน่อยเนาะแค่นี้แหละ